สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะ เอมีรถ Honda นะคะ Honda Jazz คันนี้มาแนะนำลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Honda Jazz รุ่น 1.5 ตัว S ปี 2018 ตัว Minor Change นะคะสำหรับลูกค้าที่หา Honda Jazz ไมล์น้อยเอแนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ วิ่งไปเพียง 37,000 กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขายอยู่ที่ 478,000 นะคะ สามารถจัดเต็มนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เลย แล้วก็พร้อมรับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเอพาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะตัว S นะคะ ลูกค้ามีการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็แม็กนะคะตัว S เนี่ยปกติจะเป็นล้อกระทะตัวนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถสีขาวนะคะ ผ่านการทำความสะอาดนะคะ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างนะคะ เบาะด้านหลังก็สามารถปรับพับได้นะคะ จะเห็นได้ว่าภายในเนี่ยลูกค้าติดตั้งเบาะหนังนะคะ เย็บด้ายแดงมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำมันก็รองรับ E85 ได้เลยนะคะ และมีการติดตั้งเซ็นเซอร์หลังนะคะ ให้แล้วนะคะ 2 จุดนะคะ ด้านหลังจะเห็นได้ว่าจะมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ ก็ลูกค้าไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ค่ะก็ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะด้านหลังนั่งสบายนะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าดูแลรถดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างค่ะ เบาะด้านหน้านะคะ สวยสะอาดนะคะ ไม่มีรอยยับเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์น้อยนะคะ วิ่งไปเพียง 37,000 กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ เครื่องเสียงต่างๆนะคะ ก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ค่ะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจ Honda Jazz คันนี้นะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ของเอเป็นโชว์รูม Honda สาขาพัฒนาการนะคะ อยู่ถนนพัฒนาการปากซอย 30 นะคะ ลูกค้าต้องการชมรถก็แวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น 1.5 ตัว S ปี 2018 ตัว Minor Change นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปเพียง 37,000 กิโลนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 478,000 บาทนะคะ ลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางโชว์รูมเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ